วันรวมพลังเด็กดี v star ครั้งที่สาม วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เป็นวันที่เด็กดี v star อย่างพวกเรากว่า ห้าแสน คนจากทั่วประเทศ ได้มุ่งหน้ามารวมพลังทำความดี กันที่วัดพระธรรมกายค่ะ ไม่เพียงแต่รถบัสเท่านั้น เพื่อนเพื่อนปักใต้ทุกคน บนรถไฟขบวนนี้ก็มุ่งหน้ามาร่วมงานตั้งแต่วันที่ เก้า ที่ผ่านมา ทุกคนมีความสุขที่ได้เดินทางมาร่วมงานครั้งนี้ และพร้อมแล้วที่จะไปพบหน้าเด็กดีจากทั่วประเทศ การมาร่วมงาน v star ครั้งนี้ทำให้พวกเราได้สิ่งดีๆกลับไปอีกมากมาย บางคนอาจจะมองว่าเหมือนงานวันเด็ก แต่หนูก็อยากจะบอกว่าก็เป็นงานวันเด็กจริงๆนี่คะ ก็เพราะว่าวันนี้เป็นวันเด็ก วันที่เด็กดีทั่วประเทศมาร่วมกันทำความดีไงล่ะคะ และจะมีใครสักคนจะรู้บ้างว่าฐานกิจกรรมทุกกิจกรรมจะเป็นฐานความรู้เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาทั้งสิ้น ไม่น่าเชื่อเลยว่าการได้มาร่วมงานในวันนี้ทำให้หนูได้เรียนรู้ว่าเกมหรือกิจกรรมเกี่ยวกับพระพุทธศาสนานี้สนุกมากๆค่ะ ได้ทั้งความรู้และได้ของรางวัลอีกด้วยหนูบอกได้เลยค่ะ ว่าของรางวัลที่ได้มาแต่ละอย่างนั้น ต้องใช้ภูมิรู้ทั้งสิ้นเลยค่ะ และหนูเชื่อว่าบางคำถาม ผู้ใหญ่ก็ไม่สามารถตอบได้ แต่เด็กดี v star ที่นี่ตอบได้ค่ะ และที่นี่ยังสอนให้พวกเราได้รู้จักความสามัคคี การทำงานเป็นทีม และทำให้เด็กดีอย่างเราเป็นคนกล้าแสดงออกมากขึ้นค่ะ พี่พี่วีเชียร์ วีไกด์ วีเก๋า วีเก่ง ต่างดูแลพวกเราอย่างกับญาติคนหนึ่งเลย ไม่น่าเชื่อเลยว่าการได้มาชมนิทรรศการที่ใหญ่และยาวที่สุดในโลกในครั้งนี้ จะทำให้หนูเข้าใจเรื่องของความดีและความชั่วมากขึ้น ทำให้หนูได้เรียนรู้ ว่าสิ่งใดควรทำและสิ่งใดไม่ควรทำ เดินไกลเท่าไหร่ก็ไม่เหนื่อยค่ะ และยังมีนิทรรศการสตูดิโอ สาม ดี เหมือนเราไปอยู่ในนรกจริงๆเลยค่ะ หนูชอบนิทรรศการอบายมากๆ มันทำให้หนูกลัวบาปไม่กล้าทำความชั่ว แต่ถึงจะชอบอย่างไรหนูขอไปสวรรค์ค่ะ เพราะว่าสวรรค์มันสวยดีค่ะ ยิ่งได้เห็นขบวนเทวรถแล้วด้วย โอ้โห หนูจะตั้งใจทำบุญไว้เยอะๆ จะได้สวยหล่อเหมือนพี่ๆเทพบุตรและเทพธิดา ระหว่างวัน หนูยังพบว่าสมุดเล่มนี้ ไม่เพียงขีดขีดเขียนเขียนจดความรู้ได้เพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่ยังสามารถนำไปแลกขนมได้อีกด้วยนะคะ ตอนบ่ายเป็นกิจกรรมการประเมินมาตรฐาน วัฒนธรรมชาวพุทธ และทดสอบความรู้ด้านพระพุทธศาสนาเป็นช่วงที่หนูและทุกคนตั้งใจทำกันเป็นอย่างมาก ทุกข้อที่ตอบออกมาจากใจที่บริสุทธิ์ หนูขอบอกกับตนเองว่า เราจะต้องเป็นต้นแบบที่ดีให้กับชาวโลก เพราะเราจะเป็นผู้นำที่จะฟื้นฟูศีลธรรมให้กลับมาสู่โลกใบนี้
ทำดีต้องทำจริง ต้องตัวจริง เท่านั้นที่ทำได้ และนี่คือพวก
พอสอบเสร็จก็เป็นช่วงเวลาที่พวกเราทุกคน จะได้ไปรวมพลังการทำความดีที่มหาธรรมกายเจดีย์ค่ะ
พวกเรา v star ล้วนก้าวเข้ามาเพื่อสร้างคุณความดี พวกเราเด็กดีไม่มีอ่อนแอและจะไม่ยอมถอย
จะแดดจะฝนจะไกลจะไกลเราจะไม่ท้อก้าวเดินต่อไป
มุ่งมั่นเข้าไว้ทำดีเข้าไว้เพื่อโลกที่สวยงาม
เออกระทึกคึกคักเออกระทึกคึกคักพร้อมรักรักสามัคคีเออกระทึกคึกครื้นเออกระทึกคึกครื้นรื่นเริงบันเทิงด้วยบุญเออกระทึกคึกคักเออกระทึกคึกครื้นรื่นเริงบันเทิงสัมพันธ์วีวี star เราล้วนเป็นพี่น้องกัน
พวกเรา v star ล้วนก้าวเข้ามาเพื่อสร้างคุณความดี พวกเราเด็กดีไม่มีอ่อนแอและจะไม่ยอมถอย
จะแดดจะฝนจะไกลจะไกลเราจะไม่ท้อก้าวเดินต่อไป
มุ่งมั่นเข้าไว้ทำดีเข้าไว้เพื่อโลกที่สวยงาม
เมื่อเราไปถึงเราก็ได้เห็นริ้วขบวนอัญเชิญโล่วัชระเกียรติคุณ ยิ่งใหญ่อลังการมากๆ หนูรู้สึกภูมิใจแทนพี่ v star ที่จะได้รับโล่ในวันนี้ และหนูก็ยิ่งรู้สึกภูมิใจที่ผู้ใหญ่ใจดีใจดี อย่างปลัดดอกเตอร์ชินภัทร ภูมิรัตน์ ปลัดกระทรวงศึกษาธิการ มากล่าวชื่นชมในตัวพวกหนู หนูฟังแล้วยิ่งมีกำลังใจและจะกลับไปทำความดีต่อไปยิ่งขึ้นเลยค่ะ เมื่อหลวงพ่อมาถึงเราก็จะได้ร่วมกันถ่ายภาพประวัติศาสตร์กันอย่างสนุกสนาน ไม่น่าเชื่อเลยว่าเวลาคนมารวมตัวกันทำความดีเยอะๆแบบนี้มันดูดีมีพลัง มันทำให้หนูยิ่งภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นเด็กดี v star หนูจะทำกิจกรรมทุกกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆกว่า ห้าแสน คนไปพร้อมๆกัน เป็นช่วงที่หนูจะพิสูจน์ให้ผู้ใหญ่หลายๆคนต้องอึ้งและนึกไม่ถึงว่าเด็กเก่งและดีอย่างพวกเราจะสร้างพลังจนโลกต้องหันมามอง หนูบอกกับตนเองว่าหนูนี่แหละจะเป็นผู้ที่จะฟื้นฟูศีลธรรมให้กลับมาสู่โลกใบนี้ เพราะพวกเราคือเด็กดี v star พวกเราได้นั่งสมาธิกล่าวคำปฏิญาณตนเป็นพุทธมามกะ
ขอพระสงฆ์ ขอพระสงฆ์ จงจำข้าพเจ้าไว้ว่า จงจำข้าพเจ้าไว้ว่า เป็นพุทธมามกะ เป็นพุทธมามกะ พูดถึงพระรัตนตรัย พูดถึงพระรัตนตรัย ว่าเป็นสรณะตลอดชีวิต ว่าเป็นสรณะตลอดชีวิต
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะตั้งใจ
จะตั้งใจ
ฝึกฝนอบรมตนเอง
ฝึกฝนอบรมตนเอง
ให้เป็นเด็กเก่งและดี
ให้เป็นเด็กเก่งและดี
และยังร่วมแสดงความยินดีกับโรงเรียนที่ได้รับโล่วชิรเกียรติคุณ เพราะความดีของพี่ๆและครูอาจารย์ทำให้เดินมาถึงจุดนี้ได้อย่างน่าปลื้มใจ หนูคิดในใจว่าคงมีสักวันที่โรงเรียนของหนูจะได้รับโล่อันทรงเกียรตินี้บ้าง และคงอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมอย่างแน่นอน ภาพประวัติศาสตร์ของความมหัศจรรย์ในการรวมตัวกันทำความดีที่ยิ่งใหญ่ของพวกเรา เด็กดี v star กว่า ห้าแสน คนในวันนี้ เป็นภาพที่พวกเราทุกคนจะจดจำไปไม่มีวันลืมเลือน วันนี้พวกเราได้ประกาศให้ชาวโลกรู้แล้วว่าเด็กดี v star จะเป็นผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลก